ช่วงนี้ก็ลูกปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมฤดูใบไม้ร่วง เราก็มีเวลามานั่งทำเอกสาร นั่งอ่านรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็สรุปรายการต่างๆที่เราทำไว้ให้ลูกมากขึ้นค่ะ ก็วันนี้ก็มานั่งเช็คประกันนะคะ ประกันที่ทำให้ลูก ถ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากทำประกันให้ลูกในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมีประกันตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือประกันอุบัติเหตุนะคะ เราสามารถ ติดต่อทำได้ผ่านทางธนาคาร Sparkasse นะคะ อันนี้เราทำ จาก Sparkasse ค่ะ เป็น ประกันของบริษัท Versicherungskammer Bayern นะคะ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ ป๊าป๊า Kamfa เขาทำงานอยู่ค่ะ ก็รายละเอียดก็คือ เราเริ่มต้นทำประกันตอนวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปี 2022 นะคะ ประกันก็จะสิ้นสุด ตอนวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปี 2042 นั่นคือ อายุตอนนั้น Kamfa ก็จะ 25 ปีค่ะ ก็ส่งประกัน 20 ปีนะคะ อายุ 25 ปีก็จะสิ้นสุดสัญญา แล้วก็ เขาจะเก็บ ค่าประกันเดือนหนึ่งคือ 50 ยูโร 18 เซนต์ รวมยอดทั้งหมดนะคะ เราส่ง 20 ปีก็คือ 12,043 ยูโร 2 เซนต์ เราก็จะได้เงินคืนตอนที่สิ้นสุดสัญญาคือ 9,349 ยูโร 17 เซนต์ ปกตินะคะ การส่งประกันอุบัติเหตุนี่คือจะไม่มี การได้คืนนะคะ ถ้าสำหรับผู้ใหญ่แต่สำหรับเด็กก็คือจะมีประกันตัวนี้มา เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแพ็กเกจให้ลูกค้าค่ะ ก็ ยอดจากที่เราส่งไปใช่ไหมคะ ก็จะขาดทุนประมาณ 2,694 ยูโร 3 เซนต์ ซึ่ง อันนี้ก็คือดีกว่าเราส่งศูนย์เปล่านะคะ นอกจากให้ลูกได้ประกันอุบัติเหตุจนถึงลูกอายุครบ 25 ปี เราก็สามารถมีเงินเก็บบางส่วนไว้ให้ลูกด้วย ยอดรวมก็เกือบหมื่นยูโรนะคะ คือ 9,349 ยูโร 17 เซนต์ ถ้าใครสนใจก็ลองถามติดต่อจากทางธนาคารได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะทำประกันอุบัติเหตุให้ลูกของตัวนี้ มีรายละเอียดแบบไหนบ้าง